สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหุ่นยนต์ Android หุ่นยนต์ไซบอร์กกันดีกว่าครับ ฟังดูแล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูเป็นอนาคตอันไกลนะครับผม เพราะเวลาเราพูดถึงหุ่นยนต์ที่ดูจะมีชีวิตเนี่ยเราอาจจะนึกถึงหนังไซไฟต่างๆ หรือไม่ก็เป็นซีรีส์ไซไฟต่างๆ อย่างทางฝั่งของหนังที่โด่งดังที่สุดเองอ่ะเราก็คงจะนึกถึงคนเหล็ก Terminator เนาะ ถ้าเป็นซีรีส์เองอ่ะตัวของผมจะนึกถึง Westworld นะครับที่มีหุ่นเป็น host แล้วก็มีหน้าตารูปลักษณ์เนี่ยเหมือนมนุษย์เลย แต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยมันคือหุ่นยนต์นั่นเองครับ ฟังดูแล้วเนี่ยมันดูแบบมันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอวะที่เราจะสร้างหุ่นยนต์ให้เหมือนมนุษย์ได้ หุ่นยนต์ที่เหมือนมนุษย์เนี่ยเราจะเรียกกันว่า humanoid robot นะครับผมหรือว่าหุ่นยนต์ที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์ณตอนนี้เองเนี่ยก็มีความพยายามในการที่จะสร้างกันอยู่ แต่มันก็ยังไม่ได้เหมือนอะไรกันมาก ถ้าจะพูดถึงแบบ mass produce นะครับผมที่สร้างมาจำนวนมากๆเลยเนี่ยก็คงจะมีทางฝั่งของ Tesla เนี่ยแหละที่พยายามจะสร้างหุ่น Optimus ขึ้นมา แต่ทีเนี้ยถ้าเราไปดูหุ่น Optimus เองมันก็ยังห่างไกลจากมนุษย์อยู่มากนะครับผมคือเห็นก็รู้แหละว่าไอ้นี่มึงหุ่นยนต์น่ะมันไม่ได้มีการแบบใส่เป็นผิวมนุษย์อะไรแบบนี้มานะครับแต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมทางมหาวิทยาลัยโตเกียวอ่ะก็ได้มีการพัฒนาผิวหนังให้หุ่นยนต์มาแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเข้าใกล้สู่โลกไซเบอร์พังขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเลย โดยไอการพัฒนาผิวหุ่นยนต์ตรงนี้ของมหาลัยโตเกียวอ่ะมันไม่ใช่เป็นการสร้างผิวเทียมขึ้นมานะอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเราหาหนังมาหุ้มหุ่นยนต์หาหนังมาหุ้มเหล็กเฉยๆแต่ผิวตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นผิวที่เพาะมาจากเซลล์มนุษย์จริงๆนะครับผมแล้วก็มีลักษณะเนี่ยเหมือนกับผิวหนังมนุษย์จริงๆนอกจากนั้นเองเนี่ยมันยังสามารถซ่อมแซมรักษาตัวเองได้ด้วยถ้าเกิดว่ามันถูกทำลายหรือว่าอาจจะมีรอยฉีกขาดมาได้ก็นับได้ว่าเป็นความก้าวล้ำเป็นอย่างมากเลยละครับแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันยังไม่ได้เหมือนจริงอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ใช่ผิวมนุษย์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ามันจะเอามาพัฒนาจากเซลล์ผิวมนุษย์จริงๆก็ตามเพราะว่าหลักการทำงานของมันในตอนนี้เองเนี่ยผิวของหุ่นยนต์เนี่ยนะครับผมจะเป็นเซลล์ผิวหนังมนุษย์อะเอามาผสมผสานเข้ากับโมเดลคอลลาเจนแล้ววางบนฐานที่เป็นเรซินอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ก็ต้องบอกไว้ด้วยว่าผิวหนังนี้เองเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผิวหนังเฉยๆนะเพราะว่าถ้าบอกว่าผิวหนังเฉยๆอะมันก็จะดูแบบธรรมดาไปหน่อยแบบผิวหนังมนุษย์เราเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแค่หนังมาหุ้มเราถูกไหมมันยังทำให้เรารับรู้สิ่งต่างๆได้ด้วยนะครับผมมันมีเส้นประสาทมีอะไรอยู่ในนั้นนะครับก็ทำให้เราจับของเนี่ยเรารู้ว่าเราจับของอยู่เราโดนอะไรมาจิ้มเรารู้สึกเจ็บสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยผิวหนังเทียมตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมมันสามารถรวมฟังก์ชันการรับรู้ต่างๆเอาไว้ได้เช่นการตรวจจับอุณหภูมิจับแล้วรู้อันไหนเย็นอันไหนร้อนหรือว่าจะเป็นการสัมผัส texture ต่างๆเนี่ยมันสามารถทำได้หมดเลยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยผิวหนังเหล่านี้ก็ยังมีความยืดหยุ่นมากพอที่ทำให้หุ่นยนต์เนี่ยจะสามารถแสดงอารมณ์ต่างๆออกมาได้ในกรณีที่หุ่นยนต์นั้นจะมีหน้าเหมือนมนุษย์จริงๆนะครับผมก็คือแบบจะสามารถยิ้มออกมาได้จะสามารถทำหน้าบึ้งได้หน้ามุยได้ โดยที่หน้าเนี่ยก็จะย่นตามไปให้มันยิ่งเหมือนกับมนุษย์เข้าไปใหญ่ และประโยชน์ของการสร้างผิวหนังหุ่นยนต์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์แค่ในการเอามาเป็นผิวหนังหุ่นยนต์นะครับผมแต่มันอาจจะสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดในวงการเครื่องสำอาง วงการความสวยความงามได้ หรือแม้แต่อาจจะสามารถเอามาใช้กับมนุษย์จริงๆได้ด้วยเหมือนกัน ก็จะเหมือนเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้เข้าไปอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมนักวิจัยอย่างตัวของศาสตราจารย์ทาเคอุชิอ่ะก็ยังบอกว่าไอ้เจ้าผิวหนังตรงนี้เองอ่ะมันก็ยังไม่ได้ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าอยากจะทำให้มันแบบเฮ้ย perfect จริงๆเนี่ยแบบว่าพร้อมใช้งานพร้อมขายได้จริงๆอ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาอีกสิบปีนะครับผมกว่าที่มันจะสามารถนำมาสู่การใช้งานจริงกับการเป็นผิวหนังหุ่นยนต์จริงๆได้ แล้วก็ตอบโต้กับมนุษย์มีความรับรู้เหมือนกับผิวหนังมนุษย์จริงๆได้นั่นเองก็นับได้ว่าวิทยาศาสตร์นะทุกคนยิ่งวันยิ่งน่ากลัวเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี่เลย ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ